สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Goose Goose Duck กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับของเกม Goose Goose Duck เนาะนั่นก็คือมีแผนที่มาใหม่แล้วก็ role ใหม่มาเลยนะทุกคน นั่นก็คือ Bloodhaven นั่นเองนะทุกคนสำหรับแผนที่ใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินเล่นในแผนที่กันดูเนาะก็ไปที่โหมดฝึกสอนนะครับ แล้วก็เลือกนี้เลย สำรวจ ลองดูนะในแผนที่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่เลยในแผนที่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แผนที่ก็จะออกแนวแบบ แนวยุควิกตอเรียอะไรประมาณนี้นะทุกคน ยุคนั้นเลยนะครับ นี่แล้วก็นะครับสำหรับแผนที่ใหม่เนี่ยก็จะมีลูกเล่นใหม่เข้ามาเนาะเป็นลูกเล่นของการกลืนกินนั่นเองนะทุกคนการกลืนกินนะครับผมมันก็จะเป็นฟีเจอร์ของแผนที่นี้เนาะก็คือสมมุติว่าเราเป็นเป็ดนะครับทุกคนแล้วเราก็ถูกกลืนกินเนี่ย ในบทบาทของเราเนี่ยก็จะลด cooldown ในการใช้บทบาทของเราในส่วนของที่เราเป็นเป็ดนะเนาะก็คือเหมือนกับเพิ่ม buff ให้กับฝ่ายเป็ดแต่ถ้าเกิดว่าเราถูกกลืนกินในฝั่งที่เราเป็นห่านเนี่ยเราจะถูกแปลงร่างนะทุกคนแล้วสำหรับ ในแผนที่นี้จะมีกลางคืนกลางวันนะทุกคนก็คือกลางวันเนี่ยก็คือเราก็จะเป็นห่านอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นกลางคืนเนี่ยเราก็จะกลายร่างนะครับทีนี้พอเรากลายร่างเนี่ยมันจะไม่มีชื่อติดอยู่บนหัวนะครับเราก็จะไม่สามารถรู้เลยนะว่าคนนี้คือใครอะไรประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราถูกกลืนกินนะครับแบบ 100% เลยนะเราจะเห็นกลางวันเป็นกลางคืนตลอดเลยนะครับนั่นก็คือเราจะเห็นทุกคนเนี่ยเป็นปีศาจหมดเลยนะเราจะไม่สามารถแยกแยะได้นะครับว่าใครคือใครอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีความปั่นป่วนพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเราอยากหายจากการกลืนกินนะทุกคนเราก็ต้องทำ quest นั่นเองนะครับ quest เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีลูกเล่นหลากหลายนะครับผมก็มีเยอะมากๆเลยนะนี่ตามจุดได้เลยนะครับมีเยอะมากอย่าง quest บ่อน้ำนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ให้เราแบบถือกระแป๋งนะครับห้ามโดนสิ่งกีดขวางนะครับถ้าโดนสิ่งกีดขวางก็คือเล่นใหม่อะไรประมาณนี้นะผม ก็มีลูกเล่นหลากหลายนะมีอะไรหลายอย่างมากๆเลยนะครับยังไงทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะอยากให้ทุกคนเจอตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับจะสนุกมากกว่านะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดู role ใหม่กันบ้างนะครับว่า role ใหม่มีอะไรกันบ้างเนาะก็สำหรับในส่วนของห่านนะครับผมก็จะมีผู้ตรวจสอบนะครับผมตรวจสอบผู้เล่นคนอื่นว่าถูกกลืนกินอยู่หรือไม่นะครับเป็ดจะแสดงว่าถูกกลืนกินอยู่เสมอนะครับผม ต่อมานักล่าปีศาจเป็นห่านเหมือนกันนะทุกคนทุกครั้งที่ถูกกลืนกินนะครับจะฆ่าได้1ครั้งนะ สำหรับนักล่าปีศาจเนี่ยถ้าเกิดแนะนำเนี่ยก็ถูกกลืนกินรัวๆใช่ไหมจะสามารถฆ่าใครก็ได้ใช่ไหมทุกคนสมมติว่าตอนกลางวันเนี่ยเราเดินนะครับมันจะมี เหมือนเป็นขวดเขียวๆนะถ้าเกิดว่าเราเดินไปโดนเนี่ยเราก็จะถูกกลืนกินนั่นเองนะเราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นเลยนะมันจะเป็นขวดเรืองแสงเลยนะครับเราก็ไปถูกกลืนกินรัวๆเลยก็ได้นะเราจะได้ฆ่าคนได้นั่นเองนะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะระวังแบบเข้าใจผิดนะครับผมว่าคุณอาจจะเป็นเป็ดอะไรประมาณนี้นะต่อมานะครับทุกคนก็เป็นผู้ศรัทธานะผมทำพิธีกรรมบนล่างระหว่างกลางวันเพื่อสร้างการกลืนกินนั่นเองนะทุกคน ต่อมานะครับบาทหลวงเป็นเป็ดเหมือนกันนะสะสมการกลืนกินเพื่อสังหารระหว่างประชุมโดยต้องทายบทบาทให้ถูกต้องต่อมาก็จะเป็นฝ่ายกลางบ้างแล้วนะครับทุกคนฝ่ายกลางก็จะมาแค่1โลเท่านั้นนะนั่นก็คืออีกานั่นเองนะครับผมกลืนกินผู้เล่นทุกคนที่มีชีวิตอยู่นะครับอันนี้ก็ป่วนพอสมควรเลยนะสำหรับอีกานะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับแผนที่ใหม่นะครับแล้วก็บทบาทนะสำหรับเป็ดห่านแล้วก็ฝ่ายกลางนะผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับผมใน gameplay เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปเล่นกันดูเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เป็น Bird Watcher นะทุกคนก็อันนี้คือตอนมืดนะครับหน้าตาเราจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้เลยนะทุกคนเห็นปะเราจะเห็นทุกคนเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นห่านแล้วเราถูกกลืนกินนะครับเราก็จะเห็นอย่างนี้ตลอดเลยนะเราก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าใครเป็นใครนะทุกคนมันจะงงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเราต้องทำ quest นะครับตอนนี้ใกล้เช้าแล้วนะดูจากตรงแผนที่ได้นะครับจะถึงตอนกลางวันแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทำ quest ก่อนนะครับดูนี้เอาโอเค พอถึงกลางวันแล้วนะครับแต่เราก็จะเห็นหน้าคนนะเนี่ยทุกคนเห็นไอ้ผลึกเขียวๆนี้ป่ะห้ามโดนนะครับถ้าเกิดเราเป็นห่านเนาะ อันนี้คือกลางวันแล้วนะครับแต่ว่าเราโดนกลืนกินไปโดยสมบูรณ์นะทุกคนก็คือเราจะเห็นทุกอย่างเป็นตอนไอ้นี่หมดเลยนะครับตอนกลางคืน เราต้องทำ quest นะครับแบบนี้ นี่มันจะลดการกลืนกินของเรานั่นเองนะแล้วเราก็จะมา กลับมามองเห็นอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ gameplay ก็จะประมาณนี้นะ ส่วน role เนี่ย พวกฆาตกรหรือว่า role ใหม่ๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้ดูนะเพราะว่า มันสุ่มได้ยากมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีแต่ห้องแบบปั๊มเหรียญกันด้วยนะเพราะว่าตอนนี้มันมีอีเวนท์ที่แบบว่าปั๊มเหรียญไปกดตู้กาชากันด้วยนะทุกคนก็เลยอาจจะไม่ได้ฆ่าใครมาให้ดูนะครับยังไงทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะ โอเคทุกคน gameplay ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมคร่าวๆเนาะ และสุดท้ายทุกคนนั่นก็คืออีเวนต์นั่นเองนะทุกคนอีเวนต์ของBloodhaven เนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไปเล่นแผนที่ใน Bloodhaven เนี่ยเราก็ทำ quest อะไรพวกนี้เนาะมันก็จะได้เหรียญมานั่นเองนะทุกคนเป็นเหรียญโทเค็นนะครับ ก็คือ1วันนะครับจำกัดได้100เหรียญต่อ1วันนะครับผม แล้วก็อีเวนต์นี้จะมีทั้งหมด9วันเนาะก็นั่นก็คือเราได้900เหรียญนั่นเองนะแล้วทีนี้เราเอาเหรียญมาทำอะไรนะครับเราก็เอาเหรียญนะครับมา ที่ตู้กาชาตรงนี้เลยนะทุกคนเป็นตู้ไข่นะก็คือ100เหรียญนะครับต่อ1ครั้งนั่นเองเนาะมีโอกาสที่ได้หัวนะครับแล้วก็ได้ชุดนะครับนี่ แบบนี้เลยนะได้ชุดแล้วก็ได้หัวแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ได้พวกตดพวกป้ายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็คือ เราเล่น1วันเนี่ยเราก็มาสุ่มได้1ครั้งอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าทุกคนจะสะสมเก็บไว้สุ่มทีเดียวก็ได้นะครับจำกัด1วัน100เหรียญเนาะยังไงทุกคนก็มาเก็บกันให้ครบด้วยเนาะตอนนี้ก็มีห้องที่เอาไว้ปั๊มเหรียญโดยเฉพาะเนี่ยเยอะมากๆเลยนะทุกคนยังไงทุกคนก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูบ้างนะ มาเลย100เหรียญ <laughs> เอาสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ หยิบเลย อาชืบได้เป็นอะไร อยากได้ชุดอะ ขอชุดได้ไหม โอ้โหได้หมวกมานะทุกคน หมวก Ready Back นะลองไปใส่ดูซิเท่หรือเปล่า นี่เลยโอ้โหหมวกแบบโคตรเจ๋ง ก็เท่อยู่นะนี่เข้าอยู่กับชุดผู้หญิงหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับอีเวนต์โทเค็นนะทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการอัปเดตแผนที่ใหม่แล้วก็โลใหม่เนาะก็มาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันเนาะเผื่อทุกคนเนี่ยได้เลิกเล่นกันไปอาจจะได้กลับมาเล่นอีเวนต์กันอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมเป็นบาทหลวงนะฮะ มาเราลองเล่นกันดูนะครับผมบาทหลวงมาทำอะไรได้วะเนี่ย
ฝากโลไว้คุณนะผมมัน
แป๊บนึง บาทหลวงมันทำ สังหารระหว่างประชุมโดยทายบทบาทให้ถูกเหรอ ตอนนี้เราต้องหาเก็บขวดเขียวก่อนนะครับ มันจะอยู่ที่พื้นนะต้องเดินหาแป๊บหนึ่ง เหมือนเราสะสมไปนะครับแล้วก็ไปฆ่าในที่ประชุมได้อะไรประมาณนี้นะ นี่ขาแมงเลย <laughs> ข้างบน2ศพนั่นเจอศพแล้วไงทุกคน
เขาได้ปาดคู่กันนะครับเขาน่าจะเป็นนายอำเภอนะครับเซเลบตายตรงนั้นพอดีเป๊ะเลย
ผู้ใหญ่บอกไหมอ่ะ
เออ
เออนั่นนี่บอกมาวะ
เออ
ผู้ใหญ่หืมหมดผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่
ลืม
รีบอีกแก
น่าไว้วางใจ
หมดผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไม่น่าไว้วางใจ
ผู้ใหญ่ไม่ไว้วางใจ
ผู้ใหญ่เป็นโลอะไรเนี่ย บอกมาดีๆ
เป็นแคนาเดียน
ผู้ใหญ่
เฮ้ย
ผู้ใหญ่ไม่น่าไว้วางใจเลย
ใช่หรือเปล่า
สีดำสีดำสีดำอะสีดำเซเลบตายยัง
ไอ้
ฮะ
เซเลบคือใครสีดำรู้ปะเซเลบคือใคร
ยัง ไม่รู้
ยังไง
เออ
สรุปยังใช่ไหม
เออ เชื่อปะล่ะ
อ้าวกูท้อว่ะ
โหวตเลยละกัน
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าจะไม่ตายจะไปรู้ได้ไง
<laughs>
เออ
เออใช่ไหมล่ะเออ
ไปไปไปโพสีดำโพสี
เออ
ไปไปสีดำ
ดำ
เออ
กูว่าโดโดเอาไปไปไปมีเกมมีเกม
ตีแน่ขอสักนัดแล้วกัน
<laughs> เรียบร้อย
<laughs> ขอสักนัดแล้วกันแคนาเดียนเหรอได้ข่าวอะ
เอาละแคนแคนแคนกูไปละแคนเรียบร้อยละ
<laughs> ลากไปด้วยสักคนหนึ่ง
โดน
แคนาเดียนเลยเหรอ จัดให้เลยละกัน
นี่ไง
โดนหัวแตก
เออ